ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคอนเทนต์วิดีโอสุดปัง และการแข่งขัน PUBG Esport แบบจัดเต็ม ได้ที่ช่องนี้ที่เดียว
มาแล้วเครื่องบินเป็นไงคุณอาร์ต
ครับผม
นี่ครับมาจากทางล่างขวานะขึ้นไปบนซ้ายครับแต่ว่าค่อนข้างกลางแบบนี้นะกว้างแน่นอนครับไปได้เกือบทุกเมืองนะ
อ่าโอเคครับผมเราจะได้รู้กันแล้วนะครับผมนี่ฮะ
โอ้อัปเดตมาขวาล่างสุดยอดแล้วผมช็อตนี้
ยังยังนี่ไง
โอ้ซ้ายล่างมาละ
ฟิลลี่
บุรีรัมย์ครับ <laughs> น่าจะ move ด้วยการไปทางเรือนะในเกมนี้เหมือนจะพยายามมองหาเรืออยู่ครับในตอนนี้
อ่า ครับผม
กูไม่มีของเลยนะเก็บไม่ได้เว้ย มันเก็บไม่ได้อะมันมีของลายนี้ไม่มีใครมาถึงเราเว้ยภูเรือไม่มีใครมายิงทัน
เออแต่ข้างบนไม่มีคน
เออกูมาแล้วเนี่ย
ไปที่เรือก็ได้นะแมวถ้างั้นนะ
เออ
นี่ครับ stat อันดับที่หนึ่งแล้วก็จะเป็นอันดับที่หนึ่งของ วี ซี เอส นะบุรีรัมย์ครับ
อ่า
Total Point ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกครับ Total Kill หนึ่งร้อยสิบแปดเฮ้ยแล้วทำไมเลือดเหลือแค่นั้น
เฮ้ย ลงน้ำฮะ
ไม่เมื่อกี้โดน
โดนคอเหรอ
เหมือน โดนเคาะมาหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ผมว่าไม่นะถ้าโดนคอไม่
หรือว่ากระโดดลงแบบโขดหินหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
เออ ใช่ถ้าโดนคอผมว่าโนด้าไม่น่าปั๊มเลือดอยู่บนเรือนะ
เฮ้ยแต่ ใช่ครับ
บุรีรัมย์เลือกสวยนะในการมุฟทางเรือ
ครับ
ครับผม
เพราะว่าทางขวาเขาเคลียร์หมดแล้วในการลงมาฟาร์มครับ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ timing แบบนี้เท่ากับว่าจะไม่โดนทีมที่เข้าไปรอดักอย่าง Battle Arena Elite เนี่ย
อืม
ดักยิงฟรีนะครับผม
ยิงฟรีสปอร์ตโนหนึ่ง
ใช่ครับ แบบนี้เนี่ยมีโอกาสได้เลือกก่อนนะนี่ครับ prediction
อืม ใช่ครับเฮ้ยของฟูอยู่
เดี๋ยวที่มาจากจอร์จใช่
เอออาจจะเอาเรือมา
โอเคคนเราเวกันพูดว่าแม่งตายได้ไอ้เหี้ย
ชวนวงท้ายถ้าเจอ กูรู้สึกว่าเราของไม่พอกูมีแค่ bandage กูไม่มี bandage สักอันไม่มียาสักอัน กระสุนก็มีน้อย
ใช่ครับ
ตรงนี้ตีมอร์ติพัจีขึ้นมาแล้ว
แตกเพื่อนคิม
คิมสิวะคิมสิวะหลังลูกหลัง
โอ้เรียบสองเลย
เรียบครับผมแบบนี้โอ้ยติดหัวใช่ครับโอ้
โอ้ย โอ
แบบนี้
ยโอ้ย้โอ้ยโอ้ยอ้าวแล้วหันมาแบบนี้ตีมอร์ติพัจีรอช้อนอยู่อีกหนึ่งทางนะครับผม
ใจผมมาดิสองสอง
นิก กี้
ยังไง
ยังไงคิม
คิม
เฟี้ยวกว่าอยู่แล้วเฟี้ยวกว่าอยู่แล้วตรงนี้
โอ้โหนี่ไงเลวินเฟี้ยวกว่าอยู่แล้วจะพูดอย่างนั้นใช่ไหม้ล่ะ
โอ เฟี้ยวกว่า
เรียบร้อยเลย
เฟี้ยวกว่าแต่เลี้ยวก่อนครับผมตรงนี้ฮะสำหรับชาร์เปอร์สิบหกเต็มเลยครับผม
โอ้โห เฮ้ยดีกี้อยู่ไหนวะน่ะ
ดี เอ็กซ์ จีอยู่ซ้าย
หาไม่เจอ
มาเรือแน่เลยแบบนี้ซ้ายมือสุด
ซ้ายหรือเปล่าเออซ้ายหรือเปล่า
น่าจะออกแมปไปแล้วนะแต่บุรีรัมย์เข้าวงสวยนะครับ
นกนกคู่กันทั้งสองคนน่ะกูว่า
หลุมมีแล้วหลุมมีแล้วฟูลี่แน่เลย หลุมยิงกูอยู่ แล้ว เออ
แล้วกูเล่นนกคู่ไอ้ปื้มเหมือนเดิม
แล้วได้เอาผมมาคุณวิน
ใช่ครับ
เกมนี้บุรีรัมย์ตัดสินใจได้ดีมากดีจีจุ่มวงยาวๆ
ดี เอ็กซ์จี แล้วมิกกี้ครับผมไม่
ตายวง
เออ
ตายไม่ตายหรอกมันเฟสสองเอง
น็อกไป โถวงไม่ปรับวงไปหน่อยล่ะ
โอ้โห
ตายวงไปเลย
แม่
อ้าวนี่ไง
เอาชน
อุ้ยบัก
เรือน่าจะบัก
บักเรือระเบิด
โอ้โหเมื่อกี้เรือบักนี่ไปไม่ได้ผมบอกเลย
มาแล้วดิอุ้ยเลือดไม่เต็มด้วย
มาแล้วครับผม
พี่เขามาแล้วพี่เขามาแล้ว
แล้วจุยซี่ต่อไปหนึ่งสองสามสี่เรียบร้อยน้องหนึ่งน้องสองน้องหนึ่งน้องสองน้องสาม
มาหนึ่ง ตึง ตึงตึงตึง ตึง ตึงเฮ้ย
ไฟ
น้องสามสุดบังได้กี่ครับมู ตัดไปหนึ่งครับผม จี ดี วาย ไม่มีสิทธิ์ได้แชมป์ทัวร์นาเมนต์นี้แล้วนะครับผม
เหลือสองทีม บี อาร์ ยู กับ ดี เอ็กซ์ จี ครับผมช็อตนี้
เออบ้านมันไม่ดีนะ
เนี่ยมามามาก็ได้มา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 ไม่ไม่คุยที่มันสวยโทษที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 
ไอ้เหี้ยบีบอกให้กูไปเล่น เอาแล้วทำไมบอกให้ไปเล่นนั้นน่ะ
โอ้ยใช่แมว
หรืออะไรเข้าไปในนี้เลยในนี้ก็ไม่มี
ผมก็โดนยิงก็ ใช่หรอ
ใช่แต่มันไม่ชัวร์แต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยกูแน่ใจมากตรงนี้กูกราฟแน่ใจมากว่าไม่มีคน ใช่ กูแน่ใจมากว่าไม่มีคนตรงกราฟอ่ะ
พูดหลังคานะได้คิว
เฮ้ยหลังมีเฮียข้างสองมีคน
โอ้แล้วกอดแมวตรงนี้ยังไงกอดแมวอุ้ยยางแตก
เฮ้ย
เฮ้ยฟอร์มเดอะฟิวเจอร์
ครับผม
โนด้าสวยโนด้าสวยเพื่อน
มาไง
สวยสวย
โนด้าเอา
กูจะตายเหมือนกันหรอกกูค้ำไม่ได้แล้ว
มันอยู่ไหนอยู่หลังหนึ่งใช่ปะ
มันช่วยหน่อยแม่ไอ้คุณพี่ออกมาช่วยหน่อยดิหน้าแมวอ่ะ
ไปก่อนนะ
นักสองนักสองเอามายิงได้ไหมคุณพีน
เอาแล้วครับผมได้อีกหนึ่งฮะตรงนี้
เอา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 
เก็บไปก่อนหนึ่งเก็บไปก่อนแล้วกอดแมวโดนตรวจมา
รู้จักปีกเครื่องบินปะ
ยังรอดไว้ได้
มีหินช่วยด้วยปีกเครื่องบินกับหิน
มองไม่เห็นว่าแมวเออ
ไม่ไม่ไม่อยู่อยู่อยู่ของแพงของไม่ของแพงเหมือนเดิม
ขอบกำแพงขอบกำแพงมั้งหนึ่งภู
เจ็บเจ็บเจ็บกำลังกำลังเจ็บแล้วโอ้นอนอยู่
นี่ไงแล้วดูฮะ
โอ้ยหนี
เฮ้ยแล้วปล่อยมูฟนี่เลย
เออ
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนีมาเข้าทางบุรีรัมย์
กูมันจะไปยิงกลัวมันจะไปยิงฟรีดิตอนนี้ดูจากมุมตรงนี้เนี่ยมัน
เมตี้
ใช่ครับ
สามารถยิงกดฟรีได้นะฮะ
กูว่าเป็น ดี เอ็กซ์ จี ว่ะเนี่ยมันน่าจะขับเรือมานะ เออรวมเลยรวมที่ไหนดีอ่ะ
เพิ่มพยายามดูข่าวได้เพิ่ม
ไม่ไม่มันก็ไม่ได้เชิงได้วะ
งั้นเอองั้นมาเริ่มจากตรงกูแล้วไถมา
เออเอาโลโบก่อนเดี๋ยวมันคือมันเอารถปิดแล้วแบบอยู่ตรงกลัวสองคนแบบกูจัดได้
หลุมหนึ่งเล่นได้กูจำได้แล้วกูหลุมหนึ่งเล่นได้ กูว่ามันคือ ดี เอ็กซ์ จี ดี เอ็กซ์ จี ไม่น่าไปที่อื่นได้นอกจากตรงนี้มันขับเรือมาเว้ย
วงดีดบนไปเลยได้ปะ วงผมขอละ
ซ้ายไป
เออ
เออกอดแมวยังอยู่ได้
ดี เอ็กซ์จี งานวงหนีครับผมเกมที่แล้ววงเข้าเกมนี้วงหนีสวยครับไซมอนตัดทางด้านสวองเกมไปไซมอนโดนเทขึ้นมาครับผมเป็นคีย์มายิงแจมแล้วเก็บไซมอนไป
ใช่ครับ อืม
แล้วโนด้าเปิดน็อกฟิวรี่ได้ก่อนหนึ่งน็อกเฟอร์กัสมาชิดแล้วตำแหน่งนี้
ครับผม
ยิงกดไม่ได้ด้วยเอ็ดดี้ครับผมเขา
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยได้อยู่นะยิงฟรีอยู่แต่ว่าอุ้ยอุ้ยเป็นปูชิวครับผมนี่ฮะแล้วคลีไปโดนตัวโลโบ้ครับผมน็อกดาวน์ลงไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเดเดอย่า เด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  อ๋องานเข้าแล้วเพื่อน
เออต้องออกต้องฉีกออกเรือไปยิงได้ป่ะภู
มีคนที่กูไม่ไม่ไม่มีสองตี้ตรงนี้มันต้องบอกกับสองตี้ใจเย็น
เออรอนบอกกันก็ได้ไม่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 
เดี๋ยวกี่ทางแล้ว
เออเด็กจีช่วยแมวมัน
เฮ้ยไอ้จี้ไอ้โพสสอง
อย่างยังอยู่ที่ไม่ได้กองแกครับผมนี่ไงเปิดกันครับผมแล้วโอเคตามไปตรงนี้ก่อนไหมยังไงแต่ไม่ได้
อ้า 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 ไอ้หนึ่งอ้าอ้า
เลย ดี เอ็กซ์
ไอ้จีมาเลย
จีกำลังจะออกกำลังจะออกแล้วครับผม
กำลังจะออก มา
เท่าไหร่ก็ได้แล้วตรงนี้แต่ถ้าออกไปปุ๊บนี่จบทันทีนะครับผม
มาแล้ว
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูเจ็บกูเจ็บเลยกูหน่อย ตัวเดียวตัวเดียวสวย
หมดแล้วยังไง
เนเวอร์ฮอ
ยังไง ชาร์จมาเลยเพื่อนสุดยอด
แล้วดูคนที่เก็บตอนเก็บหนึ่งเก็บหนึ่งไม่ได้ไม่เป็นแต่อย่าเสีย
สุดยอดเกตหนึ่ง บุ รี ลา
แล้วยังไม่ได้วันนี้
อายา
แล้วดีเอ็กซ์ จีดีเอ็กซ์จบอันดับที่เจ็ดครับผมบุรีรัมย์อีสปอร์ตยูไนเต็ดเป็นแชมป์ของ พี ซี เอสสามเรียบ
โอ้โห
เรียบร้อย go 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 go
ร้อย
โอ้
วู้ฮู้